เมื่อเช้านี้คุณ Santa นั่งฟังเสียงเปียโน ตอนกำลังกินข้าว อยู่ใน TikTok นี่แหละ นี่แหละ แล้ว ก็ฟัง และคิด แต่คุณลุงไม่ได้ยินเสียงเปียโน ที่เป็นเสียง ทุ้ม อีกมือหนึ่ง เขาเรียกว่าเสียงเบสใช่ไหมและคุณลุง ก็นั่งพยายาม แยกเสียง เบส มันเล่น ยังไง เสียงเบสนั้นช่วยให้ทำนองเพราะขึ้น แต่กลับดูมีห่วงทำนอง และอำนาจลึกลับบางอย่าง ดูมี พลัง ยิ่งใหญ่ แต่ก็ดูมีความนอบน้อม นอบน้อมกับเสียงแหลมที่มีความอิสระ เพราะจะไม่เสียงสูงกว่า กว่า กว่า กว่ากว่าโฮโฮโฮ โฮโฮ คงยกเว้นตอนที่จะสลับหน้าที่กัน ในคราวไหน โฮโฮ หรือต้องใช้เดี่ยว คุณลุงก็จะเห็นเธอเด่นขึ้นมาโฮโฮ ในบางทีที่เสียงอีกข้างหนึ่งอ่อนล้า เสียงอีกฝั่งหนึ่งจะช่วยให้รู้จังหวะทำนอง โฮโฮ และบางที คุณลุง Santa ก็ได้ยินอย่างนี้ ขึ้นมาโฮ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  เสียงเบสเขาจะหลบ เสียงด้านแหลม เพื่อไม่ให้มันกระแทกกัน เหมือนคนที่ไม่มีวันทะเลาะกัน โฮโฮ แล้วหนู ได้ยินเสียงของลุงอยู่ใช่ไหม เพราะลุงรู้สึกว่าเริ่มมัวทำนอง ขอจบการบันทึกของคุณลุง Santa แต่